สถานการณ์ผู้ป่วยเอดส์และผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในประเทศไทย คาดการณ์ว่ามีผู้ติดเชื้อที่แสดงอาการราว หนึ่งล้านสองแสน คน
คือตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่โดยเฉลี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น คนต่อปี เรายังไม่อันนี้ติดเชื้อแน่ๆนะฮะแต่ว่าคนที่กำลังเสี่ยงนะคือมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ใช้ถุงยางเนี่ยโอ้จำนวนมหาศาล เลยเนี่ยอันนี้ แปดพัน ถึง หมื่น คนต่อปีเนี่ยทำไมเราผมคิดว่าที่ผมหนักใจมากคือวัยรุ่นเราเลยทำยังไงถึงจะทำงานกับวัยรุ่นให้เข้าใจเรื่องแบบนี้
เพื่อสนับสนุนให้วัยรุ่นวัยเรียน
มีสุขภาวะทางเพศนะฮะแต่ประเด็นที่มันเป็นจุดอ่อนนิดหน่อยก็คือเรื่องเอดส์นะมันเป็นเรื่องที่ต้องอัปเดตอยู่เสมอข้อมูลก็สมัยใหม่อยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวเราจะมาชมหนังสั้นกันหนึ่งเรื่องนะครับ แล้ว หลังจากชมเสร็จ เราจะมาพูดคุยกันอีกสักนิดหนึ่งครับ
ลุง ผมรู้เรื่องบัวหมดแล้วนะครับ ทำไมบัวถึงเป็น
โบ้ไม่ต้องถามลุงหรอกนะ ว่าบัวติดเชื้อมาได้ยังไง เพราะนั่นมันไม่สำคัญหรอก แต่มันสำคัญที่ว่า โบ้รู้สึกยังไง โบ้จะเลิกเป็นห่วง จะเลิกเป็นเพื่อน หรือจะไม่รักบัว จะรังเกียจบัวหรือเปล่า ลองถามตัวเองนะโบ้
อะไรครับที่เด็กจะถาม คือเด็กจะมีสามแบบจริงอันที่แบบหนึ่งถามเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลเช่นยาอะไร ใช่ไหมฮะเขากินยาอะไร
โจทย์ก็คือทำไงให้ครูจัดการเรียนรู้ให้เด็กทำให้เด็กมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แล้วก็
กินแล้ว
มีความสามารถในการจัดการชีวิตของเขาให้ได้เช่นเด็กเป็นแฟนกันรักกันใกล้ชิดกันมมีโอกาสที่อยู่สองสอนด้วยกันมีความต้องการทางเพศเกิดขึ้นเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณครูสอนแบบไบโอโลจีเช่นมดลูกซ้ายมดลูกขวาฮอร์โมนฮอร์โมนมันช่วยอะไรเด็กไม่ได้หรอกตอนนั้นแต่สิ่งที่จะช่วยได้คือเอาความจริงในชีวิตมาคุยกันกับเด็ก
ครอบครัวของโบจะรับได้ไหม ถ้าถ้าเกิดสองคนคบกัน แล้ว แล้วรู้ว่าบัวติดเชื้อ เอช ไอ วี อันนี้ จริงๆทุกคนก็ต้องคิดร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันตอนท้ายนะครับว่าเราจะรับวันนี้เราพูดในเรื่องของ เชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็เรื่องโรคเอดส์นะครับ ตอนแรกเราก็จะให้เด็กได้นึกถึงถึงสิ่งรอบข้างรอบตัวก่อนนะครับ แล้วก็ จากนั้นเราจะมาเริ่มให้ชมหนังสั้น แล้วก็มาสรุปประเด็นกันอีกทีครับผม เมื่อเขาได้มาชมสถานการณ์จำลอง เขาจะเริ่มคิดว่าเฮ้ยบางทีมันอาจจะเกิดกับเราก็ได้ กับเพื่อนเราก็ได้ เออ ก็เขาจะรู้สึกตระหนักถึงว่ามันเป็นเรื่องสำคัญและใกล้ตัวมากกว่าเดิมครับ
คือสิ่งที่เราพยายามเน้นเนี่ยนะอันที่หนึ่งทำทำเรื่องทัศนคติก่อนว่าวิถีชีวิตทางเพศเนี่ยมันหลากหลายแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราเตรียมเด็กให้พร้อมในการตัดสินใจและความสามารถของเขาอันที่สองเราเตรียมว่าเด็กเนี่ย เด็ก การเรียนรู้ของเด็กไม่ได้เกิดจากการสั่งสอนแต่แปลว่าเด็กต้องเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์แล้วลงมือทำลงมือฝึก
วิธีการสอนนะครับอย่างผมเนี่ยสอนพละนะครับมันจะมีชั่วโมงสสสซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเอาความรู้นะครับที่ได้มาอบรมนะครับไปสอนเด็กก็คือก็จะมีการเปิดวิดีโอนะครับให้ดูให้ดูวิดีโอดูหนังนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็คือจะวิเคราะห์นะครับให้เด็กให้เด็กเข้าใจว่า มันมีวิธีที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับสำหรับคนที่ติดเชื้อคนที่ไม่ติดเชื้อนะครับ
ในเรื่องการเรียนการสอนในโรงเรียนเนี่ย คงจะทำให้ได้มากที่สุด ให้ได้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยทุกคนตระหนักถึงความสำคัญ ของการแพร่ระบาดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอยู่ตอนนี้ และ ทำไงก็ได้ให้มันลดน้อยลงมากที่สุด